สำรวมใจของตนให้ดี ใจนี่มีปกติ เที่ยวไปดวงเดียว ไม่มีรูปร่าง แต่มีถ้ำคือร่างกายเป็นที่อาศัย ผู้ใดจักสำรวมใจ ให้ดี ผู้นั้นจักพ้นจากบ่วงแห่งมาร พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างนี้ ฉะนั้นเรามา วินิจฉัยกันดู ให้รู้ ให้รู้ลักษณะของกาย ลักษณะของจิต จิตนี่ ไม่มีรูปร่างอะไร ไม่มีสีสันวรรณะ เช่นสีเขียวสีแดงเป็นต้น ไม่มี แล้วก็ มักจะคิดไปไกลทีเดียว นั่นแหละ ว่าแต่ สัญญามันจำ เรื่องอะไร ไว้แล้วอย่างนี้มันก็คิดส่งไปตามสัญญานั้น ไปตามเรื่องนั้นนั้น เรื่องที่คิด นั่น เป็นที่น่ายินดีก็มี เป็นที่น่ายินร้ายก็มี ด้วยเหตุนี้แหละ มันจึงได้สร้าง ตัณหาขึ้นในใจ อย่างมากมาย ก็เนื่องมาแต่ความคิดนี่แหละเป็นมูลเหตุ เมื่อมันไม่คิดแล้วมันจะอยากได้อะไรแล้ว นั่นแหละ ดังนั้นการภาวนา จึงว่าเรามาเพียรพยายามระงับความคิด ในดวงจิตนี่แหละ ให้มันสงบลง เมื่อมันสงบลงไปแล้วมันจิตนี่มันจะผ่องใส แล้วมันจะมองเห็นโทษแห่งความยึดความถือเหล่านั้นบัดนี้นะ ว่าความยึดถือเหล่านั้นเป็น เหตุให้เกิดทุกข์ทั้งนั้น เพราะไปยึดถือของไม่เที่ยง เช่นมายึดถือร่างกายอย่างนี้นะ ก็ร่างกายนี้มันไม่เที่ยงนี่ แล้วจะให้มันตั้งยั่งยืนอยู่ ให้เป็นไปตามความประสงค์ของดวงจิตนี่ได้อย่างไรอ่ะ มันเป็นไม่ได้ พระองค์จึงได้เปรียบร่างกายนี้ไว้หลายใน เปรียบเหมือนอย่างหม้อบ้าง ธรรมดาหม้อดินนายช่างนี่จะ ตี ให้เป็นหม้อเล็กหม้อปานกลางหม้อใหญ่ ก็ดี เผาให้สุกแล้วก็ดียังไม่สุกก็ดี ผลสุดท้ายมันก็แตก สลายลงไปได้ บรรดาหม้อและไหทั้งหลายเหล่านั้น มันไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนอยู่ได้ อันร่างกายของคนเราก็เป็นเช่นนั้น ย่อมมีความแปรปรวนแตกดับไป เมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมจึงมาหวงนักหวงหนา ร่างกายนี้บางอย่างพระองค์ก็เปรียบไว้ เหมือนกับเรือรั่ว ธรรมดาเรือนี่เรือที่ทำด้วยไม้นี่ ใช้ไปนานไปมันก็แตกก็ร้าวน้ำก็เข้า ต้องเอาสีเอาชันมายากัน ตากให้แห้งแล้วก็เอาลงน้ำไปใช้ ไปใช้ไปชั่วระยะหนึ่ง เอาสีก็แข็งตัวแล้วก็แตกร้าว น้ำก็ซึมเข้า ก็ยาใหม่ อยู่อย่างนั้นแหละ ถ้ามันยาไม่ไหวจริงๆแล้วก็ทิ้ง ฉันใด ร่างกายอันนี้ ก็เหมือนกับเรือลำหนึ่งนั่นเองเนี่ย ก็ต้องเยียวยากันอยู่ อันยาประจำแท้ๆแล้ว ก็ได้แก่ข้าวกับน้ำนี่ ร่างกายอันนี้จึงได้ทรงตัวอยู่ได้ บัดนี้ เพียงเพียงเพียงแต่ลำพังข้าวกับน้ำอย่างเดียว เยียวยาร่างกายนี้ตลอดไปไม่ได้ เมื่อร่างกายนี้ถูกโรคภัยเบียดเบียนเอา ก็ต้องมียาพิเศษอีกขนาดหนึ่ง สำหรับหมอผู้ชำนาญโรค เมื่อ ตรวจดู เห็นว่า ผู้นี้ เป็นโรคชนิดนี้ จะต้องใช้ยาขนาดนี้ ให้รับประทาน มันถึงจะบรรเทาหายไปได้ หมอก็จึงได้ให้ยาขนาดนั้นมา ดื่มหรือมารับประทาน หรือไม่เช่นนั้นควรฉีดก็ฉีดเข้าไปตามเส้นตามกล้ามเนื้อ ให้ยานั้นไป ขจัด อาการของโรคต่างๆออกไป หรือว่ายาบางอย่างก็ใช้บำรุง บำรุง ร่างกายอันนี้ ให้มีกำลังแข็งแรงขึ้น เช่นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมอันนี้ ไปไปแล้วมันก็ อ่อนแอลง ก็ต้องใช้ยาบางอย่างมา รับประทานเข้าไปบำรุง ให้ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอันนี้มันมีกำลังขึ้น เป็นปกติตามเดิม ถ้าต้องเยียวยาไปอยู่เนี่ยร่างกายอันนี้ โรคบางอย่าง มันก็เป็นโรคเรื้อรัง เยียวยาลำบากเหลือเกิน กินยาไปแล้วสงบลง น้อยหนึ่งพอเกิดขึ้นมาอีก กินยาไปก็สงบลงไป ไม่นานก็กำเริบขึ้นมาอีกเป็นอยู่อย่างนี้ จะตายก็ไม่ตาย จะหายขาดไปก็ไม่หาย นี่ท่านเรียกว่าโรคกรรมโรคเวร อย่า อย่าไปเสียใจน้อยใจ ก็ทำอย่างไรได้ตนได้ทำกรรมทำเวรใส่ตัวมาแต่ชาติก่อนโน้น กรรมมันนั่นมันตามมาสนองเอา เราจะเอาไปโยนทิ้งให้ใครใครเขาก็ไม่รับ เมื่อตนทำเองตนก็เสวยมันเอง ด้วยความอดกลั้นทนทานไป อย่าทำใจให้เศร้าหมองขุ่นมัว เศร้าโศกเสียใจต่างๆนานา หมู่นี้ มันถึงจะพ้น จากทุกข์ได้ เมื่อโรคภัยกำเริบขึ้นมาก็ไปเสียใจกับโรคภัย ก็ไม่พ้นจากโรคภัย เกิดไปชาติใดก็ไปเจ็บอยู่นั่นแหละ เมื่อมันเจ็บมาก็เสียใจเศร้าโศก กลัวตาย ไม่สามารถจะอบรมจิตนี้ให้ตั้งมั่น อยู่ได้ด้วยกุศลธรรม เช่นนี้นะก็ผู้นั้นน่ะไม่พ้นจากทุกข์ได้ สักที ชาติแล้วก็ชาติเล่า เกิดมาได้อัตภาพร่างกายอันนี้มาแล้วก็มา เป็นทุกข์เป็นโศก ร้องไห้คร่ำครวญ กับร่างกายอันนี้แหละ เมื่อมันวิบัติลง เพราะว่าใจไม่ได้ฝึกฝนอบรมมานะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ดังนั้นผู้ที่ ได้รับ ฟังโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็จึงไม่ควรปล่อยจิตของตนให้เลื่อนลอย ให้เศร้าโศกเสียใจไปกับความเจ็บความปวด ความวิบัติแห่งร่างกายสังขารนี้ ฝึกมันอดกั้นทนทานไป แล้วก็บำเพ็ญบุญกุศลไป เอาบุญกุศลเป็นกำลัง โน้มใจ ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย แก้วสามประการเป็นที่พึ่งไป เอาบุญเอาคุณเหล่านี้เป็นที่พึ่งในใจไว้ ใจจะได้มีกำลังเข้มแข็ง เมื่อเวลาร่างกายอันนี้มันวิบัติลง ใจของผู้นั้นมีที่พึ่งอยู่แล้วก็ไม่หวั่นไหวแล้วบัดนี้นะ ก็จะนึกถึงที่พึ่ง เมื่อที่พึ่งบังเกิดขึ้นมาแล้ว จิตนี่ก็ย่อมตั้งมั่นไม่หวั่นไหว แล้วทั้งมีปัญญารู้เท่า ร่างกายนั้นตามเป็นจริงด้วย เพราะว่าเรื่องบุญคุณอันนี้นะ เมื่อบุคคลใดสะสมรวบรวมมาไว้ในใจ นี้ให้มากๆเข้าไปแล้วมันก็เกิดปัญญาขึ้นแหละ ไม่ใช่ว่ามัน มีแต่บุญมีแต่คุณอยู่ในใจเฉยๆนะ เมื่ออบรมสะสมให้มากเข้าไปแล้วมันก็ เกิด รัศมีรังสีขึ้น สว่างไสวไป อุปมาเหมือนอย่างแก้ว เหมือนอย่างทองคำธรรมชาติอัน วิประเสริฐ เมื่อนายช่าง ทำการหล่อหลอมหรือว่าไล่สนิมออกไปแล้ว ขัดถูเท่าใดยิ่งเกิดแวววาวขึ้น เกิดมีสีสันวันนะ ผ่องใสแวววาว ใครเห็นแล้วก็อยากได้ ฉันใดจิตนี้ที่ได้รับการฝึกฝนอบรม กำหนดละกิเลสตัณหา อวิชชาต่างๆหมดนี้ให้เบาบางออกไปเท่าไร จิตนี้ก็ย่อมผ่องใสขึ้นไปเท่านั้น ทำให้ เกิดคล่องตัวขึ้นมา ในการคิดการวิจารณ์เรื่องอะไรต่ออะไร เมื่อเมื่อจิตนี้ผ่องใสขึ้นมาแล้วนะ คิดอะไรดำริอะไรก็เห็นแจ้งไปในเรื่องนั้น ดังนั้นแหละขอให้พากันคิดกัน ตรีตรองพิจารณา ให้เข้าใจหลักปฏิบัติ ดังชี้แจงให้ฟังมานี่ ความเข้าใจด้วยตนเองเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเพื่อนชี้แจงให้ฟังแล้วอย่างนี้ ตนก็ไม่สามารถจะจับอุบายอันนั้นไปบำเพ็ญได้ หรือว่าไม่สนใจที่จะบำเพ็ญให้เป็นไปอย่างนี้นะ ฟังสักกี่ครั้งมันก็ไม่ได้ผลเลย จะได้ผลอะไรล่ะ ฟังแล้วไม่จำเอาไปทำตามนี่ ตนเคยยึดเคยถือเคยปล่อยใจไปอย่างไร ก็ปล่อยใจไปอยู่นั้นไม่ควบคุม เช่นนี้ อะไรแล้วมันจะไปบรรลุถึงธรรมอันลึกซึ้ง จะไปรู้แจ้งธรรมอันลึกซึ้งได้ ใจมันลอยอยู่ตามกระแสของโลกนี่ เสียเป็นส่วนมากอย่างนี้นะ มันจะไปรู้แจ้งได้อย่างไรอ่ะ ผู้ที่ท่านรู้แจ้งได้นั่น ก็เพราะฝึกใจให้ สงบให้หนักแน่น ให้ตั้งมั่นอยู่ภายใน ปัจจุบันนี่ เอาปัจจุบันนี่เป็นหลักเลยทีเดียว ให้เห็นจิตตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันนี่เรื่อยไป นี่แหละ เมื่อ จิตได้ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันนี้เรื่อยไปแล้ว มีเหตุอะไรเรื่องอะไรกระทบกระทั่งมาเข้ามันก็รู้แจ้ง เรื่องนั้นเหตุนั้นได้ทันทีเลย เพราะมันเตรียมตัวอยู่มันมันไม่ได้ ลืมตัวมันไม่ได้ส่งใจไป คิดปรุงแต่งในเรื่องอื่นๆใดทั้งใกล้ทั้งไกลอะไรไม่ไป ถึงแม้ว่าจะ มีโอกาสได้คิดอ่านการงานคิด เรื่องที่ควรจะทำกิจวัตรต่างๆหมดนี้ มันก็ไม่จำเป็นต้องคิดไปไกลอะไรนักหนา คิดอยู่ในบริเวณที่อยู่ของตัวเองนี่นะนั่น ผู้อยู่ในบ้านก็คิดอยู่บริเวณบ้านของตัวเอง สถานที่ทำมาหาเลี้ยงชีพของตัวเอง เมื่อคิดรู้แล้วก็ปล่อยวางไว้ก่อน เพราะว่าเวลาทำสมาธิภาวนานี่ไม่ใช่เวลาทำการทำงานอะไร เป็นเวลาที่ทำความสงบใจ เท่านั้นไม่ใช่เวลาที่จะใช้กายไปทำงานใช้วาจาพูดการพูดเรื่องการงานอะไรต่ออะไรไม่มี สตินี่ก็เตือนใจเข้าไปอย่างนี้ ใจนั่นมันจึงตื่นตัวได้ เออจริงๆอย่างนี้นะ เวลานี้เวลาหยุดนิ่ง เวลาพักจิต ไม่ทำงาน เมื่อจิตมันระลึกได้อย่างนี้มันก็หยุดแล้วมันก็หยุดคิด ปรุงแต่งไป ในเรื่องราวต่างๆที่มันเคยมาแล้วนั่นนะ มันมันหยุดคิดมันก็นิ่งเท่านั้นแหละ พยายามให้มันนิ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้ มีสติประคอง จิตที่มันหยุดคิดแล้วนะให้มันนิ่งอยู่ในปัจจุบันนี้ เมื่อมันนิ่งได้ มีสติประคองอยู่มันก็สงบไปได้นานนะบัดนี้ ฝึกเข้าไปอย่างนี้นะ อย่าไปอื่นใด การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ ก็คือการปฏิบัติจิตดวงนี้แหละ เพราะว่าจิตดวงนี้เป็นใหญ่เป็นประธานของความดีความชั่วต่างๆ ความสุขความทุกข์ต่างๆแล้วก็มีจิตดวงนี้นะเป็นประธาน จิตดวงนี้เป็นผู้รับรู้ ให้เข้าใจ ถ้าไม่มีจิตดวงนี้แล้ว ดีก็ไม่มีชั่วก็ไม่มีสุขทุกข์ก็ไม่มี บาปบุญคุณโทษอะไรไม่มีทั้งนั้นตลอดถึงมรรคผลนิพพานก็ไม่มี ให้พึงเข้าใจ ดังนั้นน่ะ การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ เมื่อสรุปใจความลงแล้ว ก็คือปฏิบัติจิตดวงนี้เอง ฝึกจิตดวงนี้แหละให้มันสงบจากอกุศลธรรมแหละเบื้องต้นนะ พอเรื่องพูดถึงอกุศลธรรมนี่ก็อย่างที่เคยพูดมาแล้วนะ มันมีทั้งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด อันนี้ ศีลนั่นน่ะ ผู้ใดสำรวมในศีลมั่นในศีลก็ระงับอกุศลธรรมอย่างหยาบ ออกไปได้ ผู้ใดมาบำเพ็ญสมาธิภาวนา ทำใจให้สงบเป็นหนึ่งลง มันก็เป็นอุบายระงับอกุศลธรรมอย่างกลาง ผู้ใดมาเจริญปัญญา ให้เกิดให้มีขึ้น ให้ปัญญามันแหลมคมยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่เป็นอุบาย ระงับอกุศลธรรมอย่างละเอียด ให้ออกไปจากดวงจิตนี้ ถือว่ากิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายนั่นนะ มันเป็นเชื้อของบาปของกรรม มันเป็นมูลเหตุให้คนเราทำบาปทำกรรม หมายความว่าอย่างนั้น ถ้าผู้ใดไม่เพียรละแล้ว เพียรพยายาม มีแต่เพียรสะสมให้มากขึ้นอย่างนี้นะ มันก็บันดาลให้ผู้นั้นไปทำบาปด้วยกายวาจาใจ นี่เหตุนั้นท่านจึงเรียกว่ารากเหง้าของบาปอกุศลนั่นแหละ กิเลสนานาประการนี้นะ ให้พึงพากันเข้าใจ ดังนั้นแหละ พระบรมศาสดา จึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนให้ภาคเพียรพยายามละ ถ้าผู้ใดไม่เพียรพยายามละ อกุศล กรรมเหล่านี้มันก็จะตามสนองแก่ผู้กระทำให้เป็นทุกข์เป็นยากไปในวัฏสงสารนี่ ไม่รู้จักจบจักสิ้นเลย ถ้าผู้ใดไม่เพียรละกิเลสเนี่ย เป็นอย่างนั้น ก็จะต้องได้เสวยทุกขเวทนา ชาติแล้วชาติเล่า เพราะ อำนาจของกิเลสอกุศลกรรมต่างๆ ที่ตนสะสมขึ้นไว้ในใจ ให้มากๆแล้วมันก็ย่อมให้ผลเป็นทุกข์เป็นธรรมดา ซึ่งตรงกันข้ามกับกุศลธรรม เมื่อบุคคลใดมาเห็นโทษแห่งอกุศล แล้วอย่างนี้นะ ก็มาเห็นคุณแห่งกุศลธรรมเข้า เหมือนอย่างดำกับขาวอย่างนี้แหละ ก็เห็นว่าดำนี่ ดำบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ดีเหมือนกันนะ เช่นอย่างกระจกอย่างนี้ กระจกส่องหน้านี่ ถ้าไปเอาสีดำมา ทาเข้าไปข้างหลังแล้ว จะมองไม่เห็นอะไรเลย เป็นอย่างนั้น จำเป็นก็ต้องได้เช็ดออกต้องได้ขัดออก แล้วก็เอาธาตุสิ่งอื่นนั่น มาทาด้านหลังของกระจกเข้าไป ติดไว้ บัดนี้ กระจกด้านหน้านี่มันจึงได้ ใสสะอาดบัดนี้ส่องเงาหน้าตัวเองเห็นได้ หรือว่าส่องดูอะไรต่ออะไรก็เห็นได้ อย่างนี้แหละ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ เราเอาบุญเอากุศลเนี่ย มาตั้งไว้ในใจนี่ ให้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีแหละ เมื่อบุญกุศลมาตั้งอยู่ในใจนี่มากเท่าไหร่ล่ะ มันก็ขจัดบาปอกุศลออกไปเรื่อยๆ เหมือนอย่างบุคคลมาขัด กระจกที่มันมัวหมอง ออกไป เมื่อขัดออกไปเท่าไหร่แล้ว กระจกนั้นมันก็ผ่องใสขึ้นไปเท่านั้นนะ อันนี้จิตดวงนี้มีปกติผ่องใสมาแต่เดิม เหมือนอย่างแก้วเหมือนอย่างทองคำธรรมชาตินั้น ธรรมชาติของทองคำแท้มีสีสดใสนะ ธรรมชาติของแก้วแท้ๆก็มีสีสดใสเหมือนกันนะ แต่ที่แก้วจะเศร้าหมองก็เพราะ เขม่ามาจับเอา ทองคำเนี่ยจะเศร้าหมองก็เพราะว่ามีสนิม มาหุ้มห่อเอา หรือว่า ดินหรือหินหุ้มห่อไว้ ทองคำธรรมชาติจึงไม่ส่องแสงแวววาวออกมาได้ นายช่างผู้ชำนาญ เอามาหล่อหลอมขัดไล่สนิมนั่นออกไปแล้ว ให้เหลือแต่เนื้อทองคำล้วนๆอย่างนี้ นั่นแหละทองคำก็ส่งแสงแวววาวออกมาแล้ว น่าต้องการน่าปรารถนาอะไรแบบนี้นะ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย ดวงจิตนี่ เมื่อเราฝึกฝนเข้าไปเท่าไร โน้มเอาคุณของทานเข้ามาใส่ไว้ โน้มเอาคุณของศีล เมื่อรักษาศีลให้บริสุทธิ์แล้วก็โน้มถึงนึกถึงคุณของศีลนั่นแหละ จนเกิดความยินดีปีติในคุณของศีลนั่น อ่าอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่ารักษาศีลแล้วแล้วไป ไม่ได้ พิจารณาว่าศีลมีคุณค่ามหาศาลอย่างไรแก่ชีวิตจิตใจของตนอย่างนี้ ไม่น้อมเข้ามาคิดมาพิจารณาอย่างนี้ คุณของศีลนั่นมันก็มาไม่ไม่ไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรแก่ดวงจิตนี้ เหมือนอย่างยา หมอมอบยาให้แล้วนี่นะยานี่กินแก้ปวดหัวนะแก้ปวดท้องนะ อย่างนี้เขาวางไว้ข้างๆให้แล้วตนไม่หยิบเข้าปากไม่ได้กลืนเข้าไปในกระเพาะ ยานั้นมันก็ขับไล่โรคภัยไม่ได้ มันก็ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ย เมื่อตนไม่ได้น้อมเอา บุญเอาคุณนั้นเข้ามาสู่จิตใจ อย่างนี้แล้วบุญคุณนั้นก็กำจัดกิเลสปาปธรรมมันอยู่ในหัวใจนี้ไม่ได้ก็ฉันนั้นแหละ ดังนั้นให้พากันเข้าใจ เราต้องน้อมนึกถึงบุญถึงคุณ ที่ตนได้บำเพ็ญมานั่นให้มาปรากฏอยู่ที่ใจนี่ เมื่อใจเห็นแจ้งในบุญในคุณนั้นว่าเป็น สิ่งที่อำนวยความสุขความสงบให้แก่ดวงจิตนี้จริงๆอย่างนี้ มันก็จะเกิดปีติขึ้นนะ ว่าตนได้ของดีตนได้ที่พึ่งอันประเสริฐไว้ในใจ เมื่อระงับปีตินั้นลงได้ใจก็สงบลง ใจสงบลงก็เป็นสุขสบาย เนี่ยเมื่อใจมันสบายปลอดโปร่งแล้วทีนี้พิจารณาอะไรมันก็เห็นแจ้ง นะขอให้พากันเข้าใจ ถ้าใจยังยุ่งเหยิงใจมัวหมองใจคับแค้นอยู่อย่างเงี้ย พิจารณาธรรมของจริงอะไรก็ไม่มีทางจะเห็นแจ้งได้ ให้พากันเข้าใจอย่างนี้ นี่แหละที่ท่านแนะนำสั่งสอนให้ ฝึกฝนอบรมจิตนี้ให้มัน สงบระงับจากกิเลสบาปธรรมต่างๆนั่นนะ ก็เพื่อจะได้ดวงปัญญาอันประเสริฐเกิดขึ้นในดวงใจ แล้วจะได้รู้แจ้งซึ่งอริยสัจธรรมทั้งสี่ คือนี่คือทุกข์ นี่คือเหตุให้ทุกข์เกิด นี่คือความดับทุกข์ นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นี่จะชี้เข้ามาสู่ ดวงจิตนี่แหละ นี่คือทุกข์จิตก็เห็นแจ้งว่า อัตภาพร่างกายหรือว่าขันธ์ทั้งห้าที่ตนอาศัยอยู่เนี่ยไม่เที่ยง เมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงแล้วสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ในเมื่อขันธ์ห้านี่ บุญกุศลยัง หล่อเลี้ยงรักษาอยู่ มันก็ยังไม่แตกไม่ดับก่อน แต่มันก็แปรปรวนไปทีละน้อยละน้อยไป นี่ถ้าใจเข้าไปยึดถือของไม่เที่ยงอย่างนี้ใจก็เป็นทุกข์ ถ้าใจไม่ยึดถือแล้ว ก็เป็นทุกข์แต่ร่างกายอย่างเดียวใจไม่เป็นทุกข์ ใจไม่เป็นทุกข์แล้วก็ใจก็รู้เท่า ทุกข์คือขันธ์ห้านั้นตามเป็นจริง นี่จึงเรียกว่าใจรู้เท่าทุกข์ อันนี้ที่คำว่ารู้แจ้งในทุกข์นั่นนะ คือรู้เท่านี่เองนะ ไม่หวั่นไหวนี่เองเนี่ย รู้แจ้งในเหตุให้เกิดทุกข์อย่างนี้ก็ ก็รู้แจ้งว่าตัณหาความทะยานอยาก ไปในอารมณ์ที่น่ารักน่าใคร่น่าพอใจต่างๆในโลกนี้นะ ล้วนแต่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งนั้นเลย อันนี้คำว่ารู้แจ้งในความอยากตามเป็นจริงนี่ มันก็แยกประเภทปะนี้นะ ไอ้ในในเมื่อยังมีกายมีจิตอาศัยกันอยู่นี่จะไม่ให้มีความอยากเลยก็ไม่ได้ เช่นอยากข้าวอยากน้ำอยากหลับอยากนอน อย่างนี้นี่เป็นความอยาก ตามธรรมชาติที่เกิดมาพร้อมกันกับขันธ์ห้านี้ เพราะขันธ์ห้านี้ต้องเป็นอยู่ด้วยอาหารด้วยเครื่องหล่อเลี้ยงต่างๆจำเป็นถึงเวลาต้องการมาแล้วมันก็อยากก็หิว เอาหิวแล้วก็หามาบำรุงมัน เมื่อมันได้รับบำรุงแล้วความหิวนั้นมันก็หายไปอันนี้เรียกว่าความอยากตามธรรมชาติ ถ้ารู้เท่าแล้วไม่อยากเกินขอบเขตแล้วมันก็ไม่มีโทษอะไร อ่าเป็นอย่างนั้น แต่ความอยากที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี่ มันอยากเกินขอบเขต อยากเกินขอบเขตจนเป็นเหตุให้ได้ทำบาปมีฆ่าสัตว์เป็นต้น นี่แหละความอยากอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ควรละ ก็เพียรละให้มันหมดสิ้นไป เมื่อตัณหาความอยากไปในทางบาปอกุศลมันดับไป ทุกข์ทางใจนี้มันก็ดับเท่านั้นเอง เมื่อทุกข์ดับไปจากใจก็รู้ตัวเองได้ว่าเวลานี้ใจของเราไม่เป็นทุกข์ ไม่เดือดร้อนอะไรเนี่ย แล้วก็รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ รู้ว่าทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญาเนี่ย เป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ได้จริงๆควรบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นแท้ๆดังแสดงมา